สวัสดีครับ แล้วก็ขอยินดีต้อนรับสู่ Double Clutch เล่าไปเรื่อยกันนะครับ วันนี้เนี่ยจะมาพูดถึง Rookie กันหน่อยครับ แต่ไม่ใช่แบบว่า Rookie of the Year อะไรแบบนี้นะ เรากำลังจะพูดถึง ห้า ผู้เล่นสุดเซอร์ไพรส์นะครับ ที่เป็น Rookie นะ ว่าเฮ้ยใน ห้า ผู้เล่นนี้มีใครกันบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากฟังแล้วเนี่ยอย่าลืมนะครับ ไปติดตามกันเลยดีกว่าฮะ แล้วอย่าลืมช่วยกดไลค์ กด sub กดแชร์ให้ช่องเรากันเยอะๆด้วยนะครับมาถึงอันดับ ห้า ก่อนเลยครับ นั่นก็คือทางด้านของแคมโทมัสจากบรูคลินเน็ตนั่นเองครับ ซึ่งแคมโทมัสเนี่ยเป็น draft อันดับที่ ยี่สิบเจ็ด เลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าใกล้จะจบรอบแรกแล้วนะสำหรับการ draft นะครับ ทางด้านของ kevin durant ครับ เคยมีข่าวนะครับว่า โอ้โห แกเป็นคน push เลยว่าไอ้หนุ่มคนนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆนะครับ แล้วสุดท้ายทางด้านของบรูคลินก็เอามาจนได้นะครับ ทางด้านของแคมโทมัสเนี่ยเป็นคนคนหนึ่งที่ขึ้นชื่อว่าไมโครเวฟชัดๆครับ คือเมื่อเขาติดไฟแล้วเนี่ยไม่มีอะไรหยุดอยู่นะครับ แล้วเราก็เริ่มที่จะเห็นเขาในช่วงหลังๆมากขึ้นเนาะ มีส่วนร่วมกับเกม Brooklyn Nets มากขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วทางด้านของแคมโทมัสเนี่ยครับก็สามารถทำได้อย่างน้อย ยี่สิบ แต้มนะครับใน หนึ่ง เกมได้มากถึง สิบ ครั้งเลยด้วย ตั้งแต่ปฏิทินเนี่ยนะครับเปลี่ยนจาก สองพันยี่สิบเอ็ด เป็น สองพันยี่สิบสอง นั่นเองครับ รวมถึง สี่ ครั้งนะครับจาก ห้า เกมก่อนที่จะมี All Star Break เนี่ยนะครับ แล้วก็รวมถึงถ้าใครจำได้นะ เกมที่ทางด้านของ Brooklyn Nets เนี่ย comeback ใส่ New York Knicks ครับ เกมนั้นเนี่ยเป็นเกมที่โหดมากๆสำหรับตัวของทางด้านแคมโทมัสเองฮะ ตัวของแคมโทมัสเนี่ยครับจริงๆ แกก็มีจุดอ่อนอยู่เหมือนกันนั่นก็คือการยิง สาม แต้มของเขานะครับในช่วงปีนี้หรือว่าฤดูกาลนี้ที่แกเล่นมาเนี่ยเขายิงลงไปแค่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับสำหรับ สาม แต้ม รวมถึงในช่วงกุมภาพันธ์ที่เรียกได้ว่าฮอตฮอตของเขาเลยเนี่ยเขายิงลงไปแค่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับสำหรับเปอร์เซ็นต์การยิง สาม แต้มนะแต่ทว่าถึงจะอย่างนั้นก็ตามครับจุดเด่นของเขาที่มันโผล่หรือว่าโพล่งออกมาอย่างเห็นได้ชัดเนี่ยก็คือการยิง สอง แต้มลงไปถึง ห้าสิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ free throw เนี่ยยิงลงไปประมาณ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นผมคิดว่าแกเนี่ยนะครับคือ big surprise คนหนึ่งเลย แล้วก็เรียกได้ว่า สาม แต้มเนี่ยถึงตอนนี้จะดูเป็นจุดอ่อน แต่ว่าในอนาคตตัวเขาเนี่ยครับผมว่าน่าจะสามารถปรับตัวได้และยิงได้ดีมากขึ้นแน่นอนครับทีนี้เรามาดูอันดับ สี่ กันบ้างครับ หลายๆ คนอาจจะไม่ค่อยให้ความสนใจเขาสักเท่าไหร่ เพราะว่าอยู่ในทีมตลาดเล็กอย่าง Oklahoma City Thunder นะครับ แต่ว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ถูก draft ในอันดับ สิบแปด ครับ นั่นก็คือทางด้านของเทรแมนนั่นเองครับ ทางด้านของแมนเนี่ยได้เข้า draft มานะครับ แล้วก็สูงประมาณหกฟุตสามครับ ซึ่งแกเนี่ยโด่งดังในเรื่องของ pull up jump shot นะครับ รวมถึงการเล่น pick and roll ด้วยเนาะ แล้วแกก็ทำทั้งสองอย่างได้ดีนะ ตอนที่เล่นกับ Oklahoma City Thunder ในปีนี้นะครับ แต่สิ่งที่มันมีมากกว่านั้นนะครับ และดูเหมือนว่าแกจะพัฒนาจุดนี้มาได้อย่างรวดเร็ว นั่นก็คือการเป็น Spot Up Shooter นั่นเองครับ ซึ่งการเป็น Spot Up Shooter มันดียังไงครับ มันดีตรงที่ว่าเขาสามารถไปเล่นแล้วก็ฟิตกับทางด้านของจอชกิดดี้ได้เป็นอย่างดีครับ โดยที่ทางด้านของเทรแมนเนี่ยครับ สามารถยิง Spot Up Shooter แบบ สาม แต้มนะ ไปได้ถึง สามสิบ เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เออ เพราะฉะนั้นการที่เล่นกับเชกิลเจสเล็กซานเดอร์ การที่เล่นกับทางด้านของจอชกิดดี้เนี่ยครับ ที่แกมักจะถือบอลเป็นส่วนใหญ่เนาะทั้งสองคนเนี้ย ซึ่งทำให้แมนเนี่ยก็เฮ้ยโอเค งั้นถ้าฉันไม่ได้บอลเยอะ ฉันต้องปรับตัว และแกปรับตัวเป็น spot up shooter แล้วก็สามารถทำตรงนี้ได้ดีอีกด้วย นั่นทำให้ส่งแกขึ้นมาเป็นผู้เล่นอีกคนนึงเลยนะครับ ที่เซอร์ไพรส์ในปีนี้เหมือนกันนะ แล้วนอกจากนั้นผมยังขอเสริมอะไรให้อีกนิดนึงแล้วกันครับ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยทางด้านเทรแมนนะครับ สามารถทำ สามสิบ แต้มก็ได้นะครับ ยี่สิบเก้า แต้มก็ได้ หรือ ยี่สิบสี่ แต้มก็ได้นะ นี่คือตัวเลขที่ impress มากๆ หรือว่าเป็นตัวเลขที่น่าประทับใจมากๆ อย่างหนึ่งเลยนะ แล้วในช่วงที่แกเล่น college เนี่ย มันก็จะมีแบบว่า flashy pass หรือว่าส่งสวยๆ ให้เพื่อนบ้าง ในช่วงหลังๆ มาเนี่ย เมื่อทางด้านเทรแมนได้รับ minute เยอะขึ้น ไอ้ skill นี้แหละครับ เราก็เริ่มเห็นจากเขามากขึ้นเหมือนกันนะครับ แต่สิ่งที่ทางด้านของเทรแมนอาจจะต้องปรับสักหน่อยนะครับ นั่นก็คือการยิง สอง แต้มนั่นเองที่ตอนนี้อาจจะยังไม่ดีสักเท่าไหร่ แต่ผมคิดว่าในอนาคตเขาน่าจะสามารถพัฒนาตรงนี้ แล้วก็เป็นผู้เล่นที่ทำแต้มได้ครบเครื่องได้มากกว่านี้แน่นอนเลยนะฮะ มาถึงอันดับที่ สาม ครับ นั่นก็คือ Alperen Sengun หรือว่าเซนเตอร์ของ Houston Rockets ครับ โดย draft pick ของเขาเนี่ยก็คืออันดับที่ สิบหก นั่นเองเนาะ อย่างที่เรารู้กันครับว่าแกเป็น เอ็ม วี พี ของลีกตุรกีนะ ในวัย สิบแปด ปีเท่านั้นนะครับ ก่อนที่จะ draft เข้ามา ซึ่งหลาย ๆ ทีมเนี่ยอาจจะยังสงสัยใน physicality ความแข็งแกร่งหรือว่าอะไรของเขาในการเป็น big man ใช่ไหม แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยเขาถือว่าเป็นคนที่พัฒนาจนจุดอื่น เพื่อมากลบพื้นที่ตรงนี้ได้ดีพอสมควรครับ แกสามารถหาวิถีทางที่จะไม่ต้องใช้ไซส์หรือว่าไม่ต้องใช้ physical ขนาดนั้นครับ แต่ว่าใช้ความครีเอทีฟรวมถึงความมีประสิทธิภาพของแกเนี่ยครับในการเอาชนะผู้เล่นคนอื่นนั่นเอง คือถ้าเราจะเจาะลงไปในตัวเชนกุนอีกนิดหนึ่งเนี่ยครับ เราจะเห็นได้เลยว่าค่าเฉลี่ยในการที่แกลงต่อ สามสิบหก นาทีเนี่ย หรือถ้าเป็นศัพท์ทางบาสก็คือ per thirty-six minute อะก็คือแบบเอาเปรียบเทียบเลยว่าอะถ้าคุณลง สิบสอง นาทีคุณได้เท่านี้ แล้วถ้าคุณลง สามสิบหก นาทีคุณจะได้ประมาณไหนนะครับ ถ้าเราใช้ตัวเลขอันนี้เนี่ย เราจะเห็นได้ว่าเชนกุนถ้ามาเปรียบเทียบเป็นเวลาที่เขาลงต่อเกมคือ สามสิบหก นาทีเนี่ย แกจะทำไปได้ถึง สิบหกจุดแปด แต้ม เก้าจุดสอง rebound แล้วก็ สี่จุดแปด assist เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ย ถ้าใครได้ดูทางด้านของเชนกุนจริงๆ ผมว่าสิ่งที่น่าประทับใจสำหรับเชนกุนจริงๆ คือเรื่องความ creative แล้วก็การ assist เนี่ยครับ ที่แกมี creative ในเรื่อง pass หรือว่าเรื่องการส่งมากๆนะ ทั้งการที่แกอยู่ใต้แป้น ทั้งการที่แกอยู่ตรงโพสต์นะครับ รวมถึง footwork ต่างๆ ที่เฮ้ยผมว่าแกเริ่มที่จะ develop เข้ามาได้ดีพอสมควรนะ การยิงหลากหลายระยะนี่คือสิ่งที่ทางด้านของเชนกุลนะครับ สามารถทำได้ ถึงแม้ว่าอาจจะยังไม่ high มาก หรือว่ายังไม่ได้แบบระดับสูงมากนะครับ แต่นี่คือสิ่งที่เฮ้ยเห็นแล้วมัน work เห็นแล้วมันดี แล้วผมว่าเขาน่าจะได้รับโอกาสมากขึ้นในอนาคต แล้วตอนนี้เนี่ยครับผมว่าแกก็เป็น rookie ที่ดีคนหนึ่งเลยนะครับสำหรับ Houston Rockets แม้ว่า จะไม่ได้ทางด้านของ Evan Mobley เราไปเลือกเจเลนกรีนมาก็ตามนะ แต่ว่าทางด้านของ Alperen Sengun เนี่ยก็น่าจะมาแทนได้ แม้ว่าจะไม่ได้เท่า Evan Mobley แต่ก็ถือว่าดีไม่น้อยเลยทีเดียวแหละฮะ และมาถึงอันดับที่ สอง ครับ นั่นก็คือ Herb Jones จาก New Orleans Pelicans เนี่ยนะครับ เขาเป็น draft อันดับที่ สามสิบห้า หรือว่าอยู่ในรอบ สอง นั่นเองนะฮะ คืออย่างที่เรารู้ครับ Pelicans ตอนแรกเนี่ย โอ้โห การที่มีอาการบาดเจ็บของ Zion ใช่ไหมรวมถึงทางด้านของ Brandon Ingram ด้วยเนี่ย อยู่อยู่แบบอันดับบ๊วยๆเลยฮะ ชนะ หนึ่ง แพ้ สิบสอง เป็นการสตาร์ทที่แย่มากนะครับ แต่หลังจากที่ทางด้านของ Herb Jones เนี่ยได้ step up ขึ้นมา จนอยู่ใน starting line up ได้เนี่ย เขาก็เริ่มทำให้ทีมมีมิติในการเล่นเกมรับมากขึ้น และทำให้ทีมมีความ stack ในการเล่นเกมรับมากขึ้นครับทางด้านของ Herb Jones เนี่ยสูง หกฟุตแปด นะครับ มี wingspan อยู่ที่ เจ็ด ฟุตเนาโอ้โห คือแบบใหญ่นะ <laughs> เรียกได้ว่าใหญ่พอสมควรนะครับ มันคือการบวกกันระหว่างความยืดความยาวแล้วก็ energy ในการเล่น defense ของเขานะครับ แล้วเขาอ่ะก็ทำแบบนี้ตลอดเวลาครับ คือทั้งเป็น wing stopper ถูกไหม recover ball คือ loose ball ไหนแกไปเอาหมด รวมถึงสร้าง key block นะครับ ก็คือบล็อกที่สำคัญ รวมถึงที่ steal สำคัญหลาย ๆ ครั้งเลยนะครับ และนอกจากนั้นเนี่ย ทางด้านของตัวเขาเองก็ยังได้รับมอบหมายนะครับ ในการเป็น wing stopper ในการหยุดปีกที่เก่ง ๆ ของฝั่งตรงข้ามอยู่หลายครั้งเลยนะครับ และใช่ครับ เขาทำได้ดีมาก ๆ จริง ๆ นะ แล้วก็เป็นคนคนหนึ่งเลยที่ผมชอบมาก ๆ เพราะว่าแก defense ดี แล้วถ้าเราจะบอกว่า เฮ้ย แกเป็น one way player หรือเปล่า คือแกก็ได้แต่เล่นเกมรับแหละ ดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ย แกจะไม่ใช่แล้วนะครับ คือถ้าลองกลับไปดูตอนที่แกเพิ่ง draft เข้ามาเนี่ย ในตอนที่เป็น scouting report เนี่ย หลาย ๆ คนก็จะบอกว่า เฮ้ย โอเค แกเป็นผู้เล่นเกมรับที่ดีจริง ๆ แต่ว่าการยิง สาม แต้มหรือว่าการทำแต้มของแกเนี่ย ฝั่งตรงข้ามแทบไม่ปิดเลยครับ เพราะว่าแกทำอะไรไม่ค่อยได้มากนักครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยทางด้านของโจนส์เริ่มจะแสดงให้เห็นแล้วนะ ด้วยการยิง สาม แต้มไปประมาณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับ รวมถึงโจมตีใต้ห่วงด้วย คือแบบถ้าคุณ closing out มาผมข้ามนะ แล้วซึ่งอันนั้นก็ทำได้ดีมากๆ หรือจะเป็นเกม transition offense นะครับ ที่แกเป็นคนขโมยบอลมา ปัดบอลจากฝั่งตรงข้าม หรือว่าเล่นในเกม transition เนี่ย ทางด้านของ Herb Jones ก็เริ่มมีลูก dunk สวยๆ ให้เราได้เห็นเยอะมากขึ้นแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมกล้าพูดเลยครับว่าคนคนนี้คือคนที่เซอร์ไพรส์มากๆจริงๆนะ แล้วผมก็พยายามติดตามฟอร์มแกมาตลอดเหมือนกัน ซึ่งดูตอนนี้เนี่ยก็จะมีแต่ขาขึ้นขาขึ้น แล้วก็ขาขึ้นของ Herb Jones เหมือนกันนะฮะ ก็ต้องรอดูแหละว่าทางด้านของ Herb Jones จะสามารถพาทางด้านของ Pelican เนี่ยนะครับเข้ารอบ Play In ไปได้หรือเปล่าเนาะ แล้วมาถึงอันดับหนึ่งครับ ผมว่าหลายๆ คนน่าจะรู้กันแล้วนะ นั่นก็คือทางด้านของ Ayo Dosunmu การ์ดจาก Chicago Bulls นั่นเองครับ ซึ่งแกเป็น draft รอบ สอง เหมือนกันครับ อันดับที่ สามสิบแปด เลยนะฮะ ทางด้านของตัวเขาเองเนี่ยครับ ก็โดนทางด้านของ Bulls เลือกมานะครับ แล้วก็เรียกได้ว่าตอนแรกเนี่ยอาจจะยังไม่ฉายแสงสักเท่าไหร่เลยที่ก็ได้นะ รวมถึงตอนแรกเนี่ยคนก็คิดว่าโอ้ยมันจะมี minute ให้แกเล่นไหม เพราะว่าทั้งมีทั้ง demar darozan ลอนโซบอล อเล็กซ์ คารูโซ แล้วก็ Zach lavine minute ต่างๆเนี่ยน่าจะน้อยพอสมควรเลยนะครับ แต่ว่าการที่แกเนี่ยค่อยๆขยับและพัฒนาอย่างรวดเร็วนะ เออ ต้องใช้คำนี้นะครับ พัฒนาอย่างรวดเร็วพอสมควรเลย เลยทำให้แกเนี่ยเริ่มที่จะได้ minute เป็นตัวสำรองฮะ แล้วก็เรื่องการ offense ของแกดูดีมากขึ้นเยอะกว่าตอนช่วงแรกๆฮะ ถ้าพูดถึง skill เกมบุกของแกเนี่ยต้องบอกเลยว่าแกพัฒนาในเรื่องการ fast break ได้ดีมากขึ้นเยอะครับ เพราะว่าทางด้านของดอสันมูเนี่ยก็เล่น fast break วิ่ง fast break แกเป็นคนที่ hustle อยู่แล้วนะครับ นั่นทำให้แกเนี่ยได้แต้มจากตรงนี้รวมถึงการ cut ที่มีประสิทธิภาพด้วยนะครับ และนอกจากนั้นเนี่ยการที่จะเล่นกับ demar darozan ได้ Zach lavine ได้มันต้อง spacing the floor ได้ถูกไหมของ Chicago Bulls เนี่ย อันนี้เนี่ยทางด้านของโดซันมูก็ทำได้ดีครับ แกยิง สาม แต้มลงไปถึง สี่สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์นะครับ จากการยิง สาม แต้มไป หนึ่งร้อยยี่สิบหก ครั้ง ซึ่งนั่นทำให้ทีมเนี่ยได้รับผลประโยชน์มาก ๆ จากการที่เดโรซัน drive เข้าในและ kick out มาให้เขานะครับ รวมถึงเมื่อทางด้านของบอลแล้วก็คารูโซได้รับอาการบาดเจ็บเนี่ยนะครับ ทางด้านของโดซันมูที่ขึ้นมาเล่นเป็นตัวจริงแทนเนี่ย ก็สามารถสร้างค่าเฉลี่ยได้ถึง เจ็ดจุดสี่ assist เลยนะครับ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แล้วถ้าพูดถึงเกมรับนี่นะครับ ก็ต้องบอกผมบอกไปแล้วเนาะว่า เฮ้ย แกเป็นคนที่ hustle อยู่แล้วนะครับ แล้วนอกจากนั้นเนี่ย แกยังเริ่มที่จะไปล็อกดาวน์ผู้เล่นคนอื่นๆ ที่เป็นการ์ดอะอย่างเช่นเทรอย่างเนาะถ้าใครได้ติดตามในช่วงที่ผ่านมามีการบล็อกมีการบล็อก แล้วก็ปิดได้ดีพอสมควรเลยนะครับ รวมถึงอีกอย่างหนึ่งคือ เฮ้ยอาโยแกสู้กับสกรีนได้ดีจริงๆ แบบกูไม่ยอมอ่ะ ใครมาสกรีนกู กูไม่ยอม ไม่ว่าจะแบบ dribble hand off หรือว่าแบบ screen action ต่างๆ แกก็พร้อมที่จะไปดักหน้า หรือว่าพร้อมที่จะ fight กับสกรีนตลอดนะครับ และนอกจากนั้นเนี่ย เกมรับใน transition ของแกเนี่ย ก็ยังตัดพื้นที่ที่อีกทีมหนึ่งอ่ะจะ transition ใส่ทีมตัวเองได้ดีอีกด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ มันคือ big surprise มาก ๆ จริง ๆ นะสำหรับทางด้านของ Ayo Dosunmu นะครับ แล้วก่อนจะลาจากกันไปเนี่ยครับผมก็ขอทิ้งเรื่องของอาโยไว้นิดหนึ่งแล้วกันนะครับ นั่นก็คือแกมีไซส์ที่พอเหมาะพอเจาะพอสมควรนะครับ รวมถึง energy ในการเล่น ซึ่งนั่นทำให้แกเป็นคนที่อเนกประสงค์มาก ๆ ในหลากหลายหน้าที่ต่างๆ ที่ทางด้านของบิลลี่โดโนแวนจะมอบหมายให้เขาครับ นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีอีกอย่างหนึ่งมาก ๆ นะครับอ่ะก็จบกันไปแล้วครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด sub กดแชร์ให้เรากันเยอะๆด้วย แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าฮะ สวัสดีครับ